มื้อเช้าวันที่ 4นะครับของวันนี้เรายังอยู่พังงาอยู่ครับ มารับประทานอาหารเช้าเป็นติ่มซำครับชื่อราชาติ่มซำนะครับราชาติ่มซำ ราชาติ่มซำก็จะอยู่กับตรงข้ามเยื้องๆนะครับโรงพยาบาลพังงานะครับบนถนนสายน่าจะถนนสายหลักแหละนะครับผมเองก็ไม่ค่อยรู้นะครับมีขนมจีบติ่มซำซาลาเปาโจ๊กหมูปลาบักกุเตนะครับมีซั่วมาม่าไข่กระทะเกาเหลา โอ้ร้านนี้เขาก็คึกคักนะครับทั้งตอนเช้ามีขนมปังด้วยนะครับ มีขนมปังแล้วก็เป็นพวกไข่กระทะนะครับ อันนี้ก็เป็นติ่มซำ ติ่มซำก็จะเป็นเข่งๆให้เราเลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาท่องโก นะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นต้มเลือดหมู อันนี้เป็นหมี่ผัดนะฮะหมี่กะทิหมี่กะทิ นะ นี่เป็นขนมหวาน มีบัตรกุเตด้วยครับ80 บาท เนี่ยผมนี่มายืนเกะกะเกะกะเขา นะครับเขาถ่ายไปเขาทำโจ๊กเขาทำนู่นนะ ก็มาเกะกะเขา เราก็มาเลือกติ่มซำนะครับ ที่ตู้แล้วก็จดเบอร์โต๊ะให้เขานะครับ เปิดมานะครับก็จะเป็นหม้อร้อนๆอย่างนี้ครับนึ่งนะ เพิ่มซึ้งนะครับเพิ่มซึ้ง ซึ้งใจเลย เดี๋ยวนี้เข่งติ่มซำก็ข้างบนก็จะเป็นวัสดุที่ไม่ใช่ไม้ไผ่แล้วนะฮะแต่ด้านข้างยังเป็นไม้ไผ่อยู่ นี่ก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าจะถ่ายคลิปนะฮะ เดินมั่วซั่วไปเขาไล่ก็ค่อยว่ากันนะ สั่งอาหารร้านเขากินมาถ่ายคลิปร้านเขาเขาคงไม่ไล่เรานะ โต๊ะด้านข้างก็มีนะครับนี่ครับเดี๋ยวนี้จะถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะอย่าไปถ่ายจ่อบางคนเขาไม่อยากจะให้เราไปถ่ายหน้าตาเขาถ่ายอะไรเขาเราก็ต้องยืนห่างๆนะครับ ยืนห่างๆเป็นมุมห่างๆนะครับ ที่ราชาติ่มซำพังงามีที่จอดรถนะครับที่จอดรถจะอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่น่าจะเป็นรถเจ้าของเป็น Fortuner นะครับ อันนี้ก็เขียนว่าราชานะราชาแต่ไม่รู้ติ่มซำหายไปไหนเอาอยู่นี่ราชาติ่มซำพังงาเข่งละ20 ก็ พาลูกพาเมียมาครับหอบลูกหอบเมียกระเตงเที่ยวนะครับมาจากเชียงใหม่นะครับ เพื่อจะมาพังงาไม่ได้มาโฉบๆนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่3แล้วจะคืนที่4แล้วนะครับ
ป้าสั่งอะไรแบบมาข้างหลัง
นี่เขาก็จะมีกาน้ำชานี่ต้องสั่งป่ะ น้ำชานี่ให้เลยใช่ไหมอ๋อ แล้วนี่เมนูแบบ หยิบได้เลยก็มีหมี่กะทินะหมี่กะทินะ ก็เป็น หวานไปนิดนึง
หมี่กะทิก็ต้องหวาน
จืดก็แล้ว
เออไม่อร่อย
อ้วนนะ หวานไปหน่อย แต่ถ้ากินอีกนิดนึงหมด
หนึ่งสองสามเขมือบ
เป็นเครื่องเคียงผักชีครับผักชี เจ๊เตะเจ๊เตะ เขามีมาให้ก็ไม่บอกเปิดน้ำไปแล้วเนี่ย1 ขวดนี่น้ำเขาไม่เสียตังค์อีกน้ำฟรีมีก็ไม่บอก จริงๆน้ำผมก็มี ที่เมื่อกี้กินยาแก้ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ หัวเข่า คอลลาเจน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่คอลลาเจนอ่านดีๆมันเป็นตัวยาแก้อักเสบของหัวเข่า
อ๋อเหรอ เดี๋ยวค่อยไปอ่าน เอาจากอักเสบอยู่อักเสบอยู่โอเคโอเค รู้จริงนะเนี่ยอ่ะกินเจ๊เจ๊เจ๊สั่งแค่นี้เหรอ
รอสิครับพี่
อ๋อรอนะมีอะไรสั่งไปบ้าง
ก็หลายเข่งอยู่อ่ะ
หลายเข่งอยู่ เนี่ยเขาจะมีนี่ครับ
ไม่อันนั้นเป็นแบบข้าวต้มบะหมี่อะไรถ้าอยากกิน
อ๋อ มีน้ำขิงด้วยมีน้ำขิงด้วยมีโอเลี้ยงด้วยชาลำเย็น นะมีเบรกฟาสต์โอ้โหพิมพ์เพราะเบรกฟาสต์เลยนะ50 บาท เกี๊ยวน้ำบักกุเต โอเคบักกุเตเดี๋ยว พาไปกินสุไหงโกลก
ไกลไปเปล่า
รอ วิธีการรินชานะครับรินชาเนี่ย โอ้โห ของ
มันเต็ม
หอมเต็ม จะโชว์แบบชาชักแล้วหน่อยชาชักชาชักเดี๋ยวหอมไหม ของผมนี่ชาหยาดน้ำค้างอันนี้ชาหยาดน้ำค้างอันนี้กินนี่ โอ้โหนี่ อันนี้หอมกว่า อันนี้แพงกว่าไฮโซกว่า พูดไปเรื่อย
ก็จริง
นะกินชาฟรีก่อนอันนี้เดี๋ยวไว้กินเก็บไว้กินของฟรีต้องกินก่อนของเสียตังค์ต้อง เก็บไว้กินทีหลัง หลักการอยู่ง่ายๆของฟรีกินก่อนของฟรีกินให้หมดของเสียตังค์กินทีหลัง
ขีดละ250มันไม่แพงไง
รวยรวยเละเลยนะรวยแต่ว่างกนะเพราะว่าสมบัติผมเนี่ยเป็นพันล้าน ผมต้องกินของฟรีก่อนของฟรีนี่ฟาดให้เรียบเลยนะหิวอะไรกินอะไรเอาหมดนะ หิวไม่หิวกินหมดนะเพราะว่าของฟรีของเสียตังค์เนี่ยเอาไว้ทีหลัง ผมมีเป็นพันล้านนะ ไม่มีใครเชื่อ ลูกเชื่อไหม ไม่รู้เรื่องพ่อมันเป็นพันล้านเนี่ย พ่อมันมีตั้งพันกว่าล้านลูกมันไม่รู้เรื่องเลยนี่ ลูกเจ้าสัวนะเนี่ย ผมตายไปในทรัพย์สินพันกว่าล้านนี่คนนี้ได้ไปหมดเนี่ย เขยคนไหนจะมาขอเนี่ย อย่างต่ำต้องมีพันล้าน มันจะได้เหมือกันอยู่ อ้าวมาเสิร์ฟแล้วนะครับติ่มซำร้านนี้เปิดนานยังครับ50 ปี ฮะกี่ปีนะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกัน
เราเราเพิ่งทำงานเราไม่รู้
ครับครับครับ ไม่คนถ่ายเนี่ย50 กว่าปี ใส่จิ๊กโฉครับผมจะชอบกินกับจิ๊กโฉนะซอสเปรี้ยวนะครับ ใส่เยอะๆเยอะๆชอบ เอาให้เต็มถ้วยเลยอย่าเขียมของฟรีอ่ะ ของเขาคิดตังค์
ฟรีที่ไหนซื้อเขาทั้งนั้นเนี่ย
เอาเยอะๆไงพันล้านอ่ะมีพันล้านอ่ะมันต้อง
ได้เอาซอสไปอยู่ตรงนี้ อุ้ยแม่ลูก
นั่นโอ้ยซุ่มซ่ามเมียใครวะเนี่ย นะพอดีเมียผมนี่ เป็นคนกินเก่ง พอๆกับผมอะครับแต่ตอนนี้ต้องหมอสั่งให้ลดละ เขาบอกว่าอวบเกินนะอวบเกิน อ๋อกินนี้ต้องมีโอ้โหแอลกอฮอล์นะอนามัยนะเนี่ย นะกินอะไรก่อนเดี๋ยวสะบัดอันนี้ก่อน ชิมนี่ก่อนครับ ขนมจีบนะ ไปทุกครั้งก็ต้อง พื้นฐานต้องมีขนมจีบก่อนแต่จริงๆเดี๋ยวเห็นฮักเก๋าก่อนด้วยครับ โอเคอร่อย ฮักเก๋าเนี่ยต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นลูกกินรีบกินฮักเก๋าเดี๋ยวแป้งมันจะเหนียว เก๋านี่แปลว่าอะไรรู้ไหมลูกฮะเก๋าเหรอมึงอ่ะเนี่ยแหละมันที่มาลูก
แปลว่ากุ้ง
อ๋อเหรอ คนเนี้ยฮะ ฮะมึงเก๋าเหรอเนี่ยมึงเก๋าเหรอเนี่ยตัวนี้มีปัญหา
ย้อยโซโซฮะ
เราสั่งฮักเก๋านี่ต้องระวัง เพราะจิ๊กโก๋ท้องถิ่นเนี่ยมันจะตีเอาเพราะมันฮะมึงเก๋าเหรอเก๋าเหรอฮักเก๋าไปสั่งฮักเก๋าดังๆไม่ได้ต้องฮักเก๋าฮักเก๋า มุกป้าขำไหมลูก ลูกสาวพูดเยอะ นี่สาหร่ายนะสาหร่าย สรุปว่า โอเคอะค่อยๆกินไปอันนี้ดูอะไรลายๆเนี่ย
ไม่รู้ลูกเลือก
พวกเหมือนกับพวกของญี่ปุ่นนี่มันชอบอย่างนี้ กินพวกนี้เสร็จนะ ต้องซดน้ำพวกนี้ด้วยน้ำพวกนี้มันอร่อย แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เอาดิ กาตัวนี้นะผมว่าออกแบบผิดนะเนี่ยรูมันอยู่ตรงนี้ดูนะครับเวลาผมริน เนี่ยน้ำมันเลยจะย้อยอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ้ารินไม่ดีผมรินไม่รี คือจริงๆมันน่าจะทำเป็นแบบ อย่างนี้ อันนี้มันเป็นอย่างนี้มันทำให้ อีกทีนึง เนี่ยมันมีลักษณะของย้อยตรงนี้มาเพราะว่า จริงๆมันต้องทำเป็นลักษณะของการเทอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นปากมันลงมาอย่างนี้เนี่ยครับ นะโอเคนิดหน่อยวิจารณ์
น่ะ นึกว่าอะไร
ข้าวต้มหมูครับ ก็กินชิมด้วย อร่อยอร่อยอร่อย เวลากินนะผมก็จะดูนู่นดูนี่วิจารณ์นู่นวิจารณ์นี่บางคนดูคลิปก็บอกอุ้ยเรื่องมากก็ไม่ต้องไปกินอยู่บ้านดีกว่า มันก็ต้องมีการดูนะครับเป็นยังไงยังไง น่ากิน กินให้อร่อยก็ต้อง ยกขึ้นนะพอยกอย่างนี้ขึ้นมาบางทีก็ลำบากผมชอบยกเนี้ย ถ้าเป็นคนจีนนะเขาจะกินอย่างนี้ เขาใช้ตะเกียบเวลาถ้าไปเมืองจีนเนี่ยเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาจะกินอย่างนี้ช้อนเนี่ยเมืองจีนไม่มีเลยช้อนเนี่ยถ้าใครไปเที่ยวเมืองจีนนะพกช้อนไปด้วยนะครับคนไทยนะเพราะว่าที่นู่นนี่ช้อนเขา หายาก เวลาผมจัดทัวร์ไปเมืองจีนอ่ะ คาราวานอ่ะ ผมต้องพกช้อนมาให้
เดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยมีเครื่องในแล้วผมไม่กินเครื่องในนะ
วางวาง
จานบิ่นตรงเนี้ย บิ่นตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับเวลามันบิ่นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกถ้าล้างไม่เกลี้ยงเนี่ยแล้วก็ตากไม่ดีแบบพวกแบคทีเรียเชื้อมันมีอยู่แถวๆนี้ไม่ได้เรื่องมากนะแต่ว่า เราก็สังเกตสังกานะครับ โบราณเขาบอกอย่าใช้จานบิ่นแต่ว่าหมายความว่าบิ่นเนี่ยมันมีสาเหตุจริงๆมันมีเชื้อโรค อันนี้กินกี่เข่งเนี่ย12 เข่ง ข้าวต้มหนึ่ง
มันสิชิมหมดเลย
ก็ชิม กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ300กว่าบาทครับเช้านี้นะครับใช้งบประมาณไป300กว่าบาทนะ มาพังงาวันนี้ตั้งงบประมาณใช้จ่ายไปประมาณ 4-5 ล้านบาทนะ เอาเที่ยวแบบ ระเบิดระเบ้อเลย <laughs> ขี้โม้เนาะ <laughs> ขี้โม้ขี้โม้ นะ ก็คุยให้มันขำๆเผื่อมันจะขำมามุก5 บาท10 บาท ผมก็ให้มันขำไปเรื่อยๆแล้วเผื่อคนจะขำ แต่ลูกสาววัยรุ่นอายพ่อมันทำมุกขำเรื่อยอะนะ โอเคนะครับปิดคลิปนะครับผมถือหน่อยดิ เดี๋ยวปิดคลิปสรุปร้านครับเปิดมา2 ปีนะเขาเป็นคนภูเก็ตเอ้ยเป็นคนพังงา แต่ไปซื้อรถภูเก็ตอยากได้ป้ายทะเบียนภูเก็ต กินเสร็จนะครับบำรุงครับดูนะฮะดูชีวิตผมนะครับหลัง อันนี้ยาอะไรวะเนี่ย อันนี้กระดูกนะครับอันนี้ฟ้าทลายโจรอันนี้อะไรเนี่ย
เม็ดองุ่น
เม็ดองุ่นบำรุงอะไร
เป็นยา
ฮะ
เป็นยาอายุวัฒนะ
อายุวัฒนะนี่อยู่เป็นหมื่นปีเลยนี่หมื่นปีเลยหมื่นปีนี้อยู่ได้จริงๆนะแต่เดินไม่ได้ตั้งแต่หลังจาก100อันนั้นนี่อะไร
2 เม็ดเหมือนกันอันนั้นแหละเล็กๆวิตามินเอ
อันเนี้ย วิตามินเอนะไอเนี้ย
ไอ้คู่นั้นเป็นกระเทียม
โอ้ กระเทียมนะแล้วไอเนี้ยไอใหญ่ๆตัว
เป็นน้ำมันสกัดของทุกอย่างน้ำมันงงน้ำมันงา
โอ้โหขี้ม้อนขี้คนขี้วัวขี้ควายรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับอ่ะกรอกยาเข้าปากนะครับ
เออ
เฮ้ย
อาหารเสริม
น้ำ
อาหารเสริม
อ๋อผมหมามน้ำ เฮ้ยมันน้ำร้อน ลืมถ่ายคลิป
อืม
น้ำร้อน โทษ
ระวังนะฟ้าทะลายโจรถ้ากินน้ำน้อยนะถ้าเลอออกมานี่เกือบตายเลยนะ ขม
แม่พูดให้เร็วๆหน่อย
มันขม
อายุวัฒนะอยู่เป็นหมื่นปี เหลืออีกต้อง โอ้โห 9,000 กว่าปีโอเคนะ ใช้มา53 ปีปิดกล้อง สนับสนุนโดยบก.วิเชษฐ์คาราวานสนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศติดต่อ LINE ID @TMX1972Z.